ครับน้ำเงินก็คือข้าวสวยหิมาลายยิมครับนักสสุครับนักชกในวัย19ปีนะครับมีชื่อจริงว่านางสาสุขฟ้าทรณีแสงสูง5 5 6ซิเมตรโชก์22 2ครั้งชนะ13แพ้4เสมอ3 3ไฟหลังครับมีชนะขวันข้าวพอเมืองเพชรชนะคะแนนวีวีสิทธิชันสิง และก็มาชนะคะแนนเพชรเงินทองมอกรุงเทพทบุรีส่วนน้ำเงินครับเข้าวสวยหิมาลียมครับนางสาวโสธิตาสิทธิชัยครับอายุ16ปีสูง156เซนติเมตรครั้งชนะ11แพ้7ฟอร์ม3ฝฟหลังแพ้จุมเลียดเพชร40,000ครับที่เวทีมวดังสิทธ์ชนะวีวี่เมดเด7 89ที่เวทีมวดังสิทธ์และับเดินทางไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นครับ แพทานากะครับที่ประเทศญี่ปุ่นครับนี่คือฟอร์มหลังของข้าวสวยฮิมาลายิมครับน้องสุมกชสุพัรร์หันกับข้าวสวยหิมาลายิมครับเป็นในแบบมวยหญิง5ยกยกละสนาทีพัก2นาทีเราใช้กรรมการสุภาพสตรีนะครับบุญยออนเพลงวึก นี่เป็นลีลาการไหว้ครูด้วยท่วงท่าอังสวยงามนะครับของมวยคู่ที่2ในรูปแบบของมวยหญิงภาพตัดไปที่คุณสามารถแข็งควนนะครับกองเชียระดับชาตินะครับซึ่งมาสร้างสีสันในวันนี้น้องสุมอกอชอสุพรรณครับเจอกับข้าวสวยหิมาลยัยมนี่ถือว่าเป็นมวยหญิงผลงานกับประกบคู่ของคุณเล็กพอเมืองเพชรถือว่าเป็นมวยหญิงที่ถูกคู่ครับคนดูก็ถูกใจครับนี่คือข้าวสวย ข้าวสวยนี่ฟอร์มหลังไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นมาแล้วนะครับแพ mm hmm. ้กับธนากะส่วนก่อนนั้นชนะวีวีมวยเดือ็ดแปดครับที่ไปทีมมวยรังสิทธ์ไหวครูเสร็จไปที่เรียบร้อยเลยครับสำหรับนักชกฝ่ายแดงน้องสุมกชสุพรร์ครับส่วนข้าวสวยกำลังโชว์การไหวครูสาวน้อยปะแป้ง ครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับบุญจะอ่อนเพลงบุกนี่เป็นหนึ่งในกรรมการระดับแนวหน้าของเมืองไทยนะครับผ่านการอบรมของสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยครับที่รับรองโดยสำนักง,งานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยครับอนันเล็กลูกมีนบุรีนะครับเป็นผู้ดูแลการฟิตซ้อมให้กับทางเข้าสวยหิมาลาย,ยิมครับ พิซซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชอโคยุหะอีสุสุครับวันนี้บรรยากาศคึกคักเลยครับมวยหญิง5ยกยกละ2นาทีครับพัก2ตามกิจกาของพอดบม,มวยทุกประการเวลาก็จะผ่านไปเร็วนิดหนึ่งนะครับ รับยกที่หนึ่งเราวันน้องสุมอกอชอสุพันครับเจอกับข้าวสวยหิมาลายยิม46กิโลกรัมเดินทันทีครับข้าวสวยน้องสุเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับการขวาออกออกได้ออกเลยครับไม่ต้องรอครับเวลามันผ่านไปเร็วครับแทงขัาซ้ายตีข้าวขวา ตีเอาละครับกดมาได้น็อกได้น็อกเลยครับโชว์ผลงานบันทึกเอาไว้ในสถิตินะครับและก็มีโอกาสที่จะเป็นตัวยืนครับในการชกไฟต่อไปด้วยขยับขยับเข้าหาครับน้องสุน้องสุมกชสุพรรณครับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติสุพรรณบุรีครับสอเข้าประกวดขวาอุ้ยลุกนี้ครับซ้ายก่อนครับนี่มาซ้ายครับ ดักจังหวะได้สวยครับน้องสุน้องสุใีประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายหลักเหลี่ยมมวยดีครับดึงจังหวะมาซ้ายเล้แม่ไม่ขึ้นครับขยับอยู่ที่ว่าขวากับซ้ายใครจะถึงก่อนขวาซ้ายแม่แข้งซ้ายสวยครับมวยซ้ายนี่ก็เป็นมวยที่ต่อยยากนะครับ ข้าวสวยข้าวสวยข้าวสวยเดินโอ้ยโดนหมัดแม่ร่วงลงไปเลยครับข้าวสวยจะเป็นข้าวบูดหรือเปล่าขวาวืดน้องสุบ,งบ,งบังบังพอจหวะคืนด้วยซ้ายครับซ้ายโอ้ยหมัดซ้ายทีนึงโอ้โหนี่น้องสุ เริ่มต้นได้สวยงามมากครับเตะซ้ายต่อยซ้ายสวยครับจิ้มซ้ายหนึ่งทีลูกนี้ชัดเลยครับก่อนจาก ภาพช้ากันนะครับวันนี้เวทีมวยครับได้รับการสนับสนุนจากท็อปคิงครับโดยคุณนริศว่องประเสริฐการริงเกอร์ของเราครับชูป้ายบอกยกยกสองกำลังจะเริ่มขึ้นยก2ชก2พัก2กติกาของมวยหญิกนะครับ แต่ดูครับดูผลงานของนางฟ้าสมองกลครับวันนี้ออกเหลี่ยมออกลีลาสวยเลยครับส่วนเข้าสวยครับสวยประหารครับยังทำอะไรไม่ถนัด เริ่มจะเครียดแล้วครับทีมงานของเข้าสวยเพราะว่ายัางจับจังหวะไม่ได้นะครับเดินเข้าไปในโดนแข้งซ้ายก่อนครับนี่พยายามจะสืบซ้ายให้ลึกออกแข้งขวาเอาแล้วครับขวาได้มาเบียดในตีอ้าวงในเริ่มเห็นเริ่มเห็นตีตีตีแหมเอาแล้วครับวงนอกเป็นของน้องสุวงในเป็นของเข้าสวย เอาสวยมุมน้ำเงินครับเห็นชัดนะครับว่าคนหนึ่งได้นอกอีกคนหนึ่งได้ในครับขวาโดนซ้ายติ้ม,มาซ้ายดูครับต้องฝ่าแข้งซ้ายเข้าไปก่อนตัวแข้งซ้ายเพียวุ้ยโดนซ้ายเยอะครับโดนทั้งบนโอโ้โหดูเทต้นขา เอาแล้วครับข้าสวยข้าสวยเดินช้าครับเดินช้านี่เข้าร่องข้าหโอ้โดนเครับ,โโดดดรบแม่แต่ละเม็ดแต่ละดอกออกไปี่เนื้อ,เน,อเน้นเน้นอ้าเอา้าเห็นชัดเลยนะครับว่าพอวงในแล้วเข้าสวยขี่มาตีสวยครับได้นอกแต่ว่าเสียนในครับน้องสุ นีครับฉายาของเธอก็คือนางฟ้าสมองกลนะครับนักชกจากมก,กอชอสุพรรณครับในวัย19ปีความสามฟอมหลังของน้องสุนี่ต้องถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับชนะขวันข้าวมาครับแล้วมาชนะวีวีมาชนะเพชรเงินทองครับชนะมวยดีๆระดับแถวหน้านมาทั้งสินเลยนะครับ ชนะการไฟที่อชนะขวัญข้าวนี่ต้องถือว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะขวัญข้าวนั้นถือว่าเป็นนักชกประเภทแรมโบหญิงครับแต่ว่าน้องสุก,ก็เอาชนะมาแล้วแต่อย่างหนึ่งที่เราได้เห็นก็คือว่าวงในครับคนนี้ครับเข้าวสวยวงนอกดูสู้ไม่ได้แต่ว่าวงในครับพอเข้าวงในแล้วขี่มาตีได้สวยครับนักชกในวัย16ปีครับเข้าวสวยหิมาลายิน ยกที่3ครับรายการมวยนัดพิเศษโว้มวยไทยแชมเปชิพไทยแลนด์ครับจากสนามมวยทุกป,ปเตมีโอ้โยแข่งซ้ายครับจิ้มซ้ายแม่การมวยแบบนี้ครับดูครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเอาแต่วงในนี่ไม่ชอบในครับเห็นชัดครับน้องสุเอาสวยต้องพยายามจะลุยเบียดในครกับวงใน แข้งขวามาอีกซ้ายจิบออกซ้ายข้างนิดนึงไม่ประทะดด้วยครับยยามจะโอ้ยเตะแบบเตะแบบมีแรงเวียงจากสะโพกครับน้องสุมาครับแม่ขาสวยหยุดนะยครับโดนแข้งซ้ายไปเยอะ วืดวืดเดี๋ยวโดนครับโดนโดนครับวืบดเป็นโดนแทงซ้ายครับออกได้เรื่อยๆครับน้องสุจิ้มซ้ายโอ้ยนี่ครับไปแบบเก็บเสียงเลยครับน้องสุจิ้มซ้ายทีหนึ่งนี่ครับอาราเริ่มเน้นออกเะซ้ายดึง ซ้ายเธอดูต้องบอกว่าเป็นธรรมชาติเลยครับน้องสุตึงแล้วโอ้ยอีกหมัดซ้ายตามาทีนึงแหมด้วยว่าไปแต่และดอกนี่โอ้ยแต่ว่าวงในนี่นะครับอ้าวแหมได้กันคนละอย่างครับวงนอกเป็นของแดงครับวงในเป็นของน้ำเงินครับหมดยกที่สาม เป็นไงคุณพิเชตลิงเกินบนเวทีแหมวันนี้สองสาวของเรานะครับไม่ยอมบอกชื่อเสียงเรียนนามซะด้วยนะครับเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนครับใครอยากรู้เดี๋ยวไปถามกันนี่นี่เป็นบรรยากาศนะครับที่บริเวณสนามมวยทูปเตมีครับสนามมวยเยาวชนกองทัพบกับถือว่าคึกคักทีเดียวครับวันนี้แล้วก็ในเวทีนี้คนดูนี่แน่นมากนะคุณพิเชตนะใช้ได้เลยครับค่ะก็มากันมากมายเลยทีเดียวค่ะเป็น เยาวชนรุ่นใหม่ๆนะครับในโลกโซเชียลถือว่ามีแฟนคลับเยอะนะครับจะตามาเชียกันน้องสุนี้น่าจะตามองนะครับชนะมาสมไฟรวดชนะมวยดีๆมาด้วยส่วนข้าวสวยก็ได้วงในนะครับวงนอกนั้นเสียเปรียบฉะนั้นเชื่อพายกทีมงานบอกเดินให้สุดครับเดินให้สุดลุยให้ถึงตัวครับรวัวดาแม่ปูปอกับเพื่อนนี่ทั้งทีมงานนะบไปเชียกันแน่นเลยตรงนั้นนะคะมุมน้ําเงินเดินครับอาแล้วตามใบสั่งครับ ตาใบศักของเจ๊ป,ปูปอกกอบเกลือตีตีตีคือวงนอกเนี่ยเสียเปรียบแน่นะครับต้องลุยให้ถึงตัวกับอาแล้วครับ้ายอย่างนี้ได้ครับตีบอกให้เดินเร็วเเดินเร็วเอ่าข้าวสวยเดินเร็วเเดินเร็วนะที่มุมโอ้โหเร็วเร็ว,เ,วเร็วให้ทันให้ทันอะไะครับจะทันหรือไม่ทันครับใช่ครับนี่ครับทอหลวปั๊บโดนทันทีโอ แมแต่ว่าพอวงนในนี่คี่ตีดีครับเรื้ไป,ปหน่อยเรียกว่าฟุตเวิร์กสปริงขาย,ยังดีครับน้องสุเอาละครับนี่ครับแสดงว่าต้องผ่านการฟิตซอ้อมมาอย่างดีเยี่ยมเลยครับน้องสุฟุตเวิร์กยังดีอยู่ครับแล้วก็จิ้มซ้ายครับออกข้าง ขี่ก็บอกเร็วๆเร็วๆเ,วเวขาเต็มแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอตามไล่ถลุงกันไปเลยทีเดียวนะคะ,ะน้องสุนี่ขอใอ,อ้ตั้งรับขาสวยเอาไงเอาตามเขาไปโอ้ขอหน่อยขอหน่อยอย่าหา่างสิเออห่างทำไมจะตามจะโอ้โหแจกแข้งนี้เลยอโอ้โหเข้าในเอาเนียวเนียวมากโอ้โหไม่ต่อไม่ได้พยายามจะคีบคอมากระทุ้งเข่าให้จังหนับซะหน่อย ได้แต่ครับอาสวยนี่ก็ตอนนี้เรื่มจันลาครับเพราะว่าตามไม่ทันครับโอ้นักสูเร็วเหลือเกินครับเร็วเหลือเกินดูทาช้ากันนะครับ ดึงดึงก็คือไปซ้ายครับนอ่สุดทายถ้าากว่าไปปรับในเรื่องของวงในนะครับอย่าไปถอดหัวง่ายๆนี่อนาคตสดใสเหลือเกินนะครับเพราะว่าเป็นมวยที่ฝีมือดีครับไปซ้ายต่อยซ้ายดีแต่พอโดนวงในพับทีเธอจะถอดหัวนะครับถอดหัวในมวยในยุคใหม่ก็บอกว่าไม่สู้ในครับไม่สู้เข่าคุณเชนนี่มีสักนะ แล้วคนรุ่นใหม่จะได้ได้ใช้เลยว่ายังไงนะคะสำหรับคนวงการหนุ่ยนะคะมาแล้วลิงเกินโอ้โห oh, oh, oh. สาวสวยเอวบางร่างเล็กสร้างสีสันนะน้องน้องโ oh. อ้โเอาปมมือให้หน่อยปมมือให้หน่อยค่ะมาสร้างสีสันในเวทีให้กับนะคะโอ้โหเสียงนี่โอ้โหต้องขอบคุณนะคะสำหรับลิงเกินที่มาสร้างสีสันให้สำหรับศิษย์ อีก2นาทีครับยกสุดท้ายน้ำมวยทางด้านนุ่นแดงก็คือน้องสุนะคะนกชสุพรรณน้ำเงินก็คือข้าวสวยฮิมาลายิมค่ะเอาละครับตีโอ้ยนี่ครับคู่นี้อย่างที่เดียนไว้ครับต้องบอกว่าได้อย่างเสียอย่างครับได้อย่างเสียอย่าง น้องสุได้นอกข้าวสวยได้ในครับปุ๊ปปูลุยเอา้าไปถึงตีอีกทีนึงโดยโดย,โดยจิ้มซ้ายครับแม่น้องสุนี่แข้งซ้ายจัดมากครับเธอโอ้ยโดยหมาาัดซ้ายอ่าล็อกล็อกกำแพงหน้าไว้ออกข้างๆนะครับไม่ประทะตรง เอาสวยเดินช้าก็พอดีนะครับโดยแข้งซ้ายพอดีโอ้เลยว่าวิ่งเข้าใส่ครับเตะผิดอีกเอ้าแม่มาจับจังหวะยากเหลือเกินครับเพราะว่าความเร็วของน้องสุปีกองเชิญตีอ้าวตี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 เอาเร่งครับเปนเชือบลายยกเฮ้เฮ้เฮ้เฮ่เฮ่มามาข้าสวยนุ้ย ปีกองเชิดครับแผ่ปลายยกเรียวแรงเริ่มจะทดถอยครับเจ้โห o u i ตายอีกแล้วครับแน่นี่ครับอ้าวกระโดดเข้าลอยอ้าวนี่ครับอาแล้วครับครบ5ยกเรียบร้อยครับแม่กองเชีย FC เพียบเลยครับ เราก็จะมาลุ้นคะแนนกันนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะกรรมาการรับใบคะแนนแล้วก็ชูมือให้ผู้ชนะบุมเดช